มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวกับตำบักถั่ว วันนี้ holiday นางนะคะตำบักถั่วพี่น้อง ยกให้เบิ่งตำตำบักถั่วแกงเห็ดกับผักแปลวมาบางหนึ่งถั่วพูลวกกะหล่ำพี่น้อง เน้นผักพี่น้องสองกะละมังสองกะละมังใหญ่ๆเลย เน้นผักนี่ผู้ใดชอบผักบ่ครับอันนี้ตับไก่ได้พี่น้อง อันนี้ตับไก่นี่ที่เห็นอยู่นี่ พวกตับพวกไตไก่พี่น้องบ่เบาหลายใหญ่ห้างเฝ้ากินกัน อันนี้เก้าโมงห้าสิบนาทีแล้วไปแต่เนาะพี่น้อง วันนี้ holiday นางนะคะ วันหยุดส่วนมากก็จะปลูกต้นไม้พี่น้องไม่ได้ไปไสดอก ปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยต้นไม้เห็ดเฟียงเห็ดเฟียงอืมหวานอันนี้ตำบักถั่วจะเผ็ดจังไงพี่น้องกินแล้วชิมรสชาติให้ดูบรรยายรสชาติกะหล่ำมาได้ผู้ใดชอบกินเหมือนกันอืมอร่อยมากวันนี้บอมเมาม้อยหลายเด้อพี่น้องหิวแบบหิวแบบหิวอีกนะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะก็เลยมาหาค่ะลองนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายใครเห็นก็กดติดตามให้หน่อยนะคะไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกค่ะบ๊ายบาย